สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้จะมารีวิว Repulsor รถขนส่งยิงแรงมีลูกเล่นครับ ถ้าจำกันได้ครั้งก่อนเรารีวิว Repulsor Executioner กันไปแล้ว อันนั้นคือรถเอาไว้ยิงเป็นหลักขนคนเป็นรอง แต่ Repulsor เนี่ยเอาไว้ขนคนเป็นหลักยิงเป็นรองครับผม สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็จะงงว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะป๋ามันมีกล่อง Repulsor Executioner กับ Repulsor เนี่ยต่างกันไหมต่างครับ ถ้าเป็นกล่อง Repulsor Executioner เนี่ยมันประกอบด้วยสองแบบเป็น Repulsor ก็ได้ หรือเป็น Executioner ก็ได้ แล้วเป็นกล่อง Repulsor อย่างเดียวเนี่ยมันได้แค่แบบขนส่งนะฮะ คุณจะหาปืนมาประกอบให้มันเป็นแบบรถยิง Executioner ไม่ได้นะ เวลาซื้ออย่าซื้อผิดนะครับ ถ้าซื้อผิดนี่คือแบบ อ้าว ประกอบไม่ได้เหรอ ใช่ แต่ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็ซื้อแบบ Executioner ไปเถอะ อันนั้นมันประกอบได้ทุกอย่าง อ่ะ คันนี้ดียังไง ก็ยังคงความป่าเถื่อนเหมือนเดิมครับผม toughness สิบสอง wound สิบหก save สามบวก ถึกเหมือนเดิม แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่า เนื่องจากมันเป็นรถขนส่งคนเนี่ย มันต้องวิ่งไปใกล้ฝั่งศัตรู แปลว่าคุณมีโอกาสโดนลุมยิงจนมันแตกได้ ถ้าเป็น Executioner ไม่ไม่วิ่งเข้าไปฮะสามหกนิ้วผมยิงอย่างเดียว อะไรยิงต่ำกว่าสามหกผมผมไม่กลัวครับผม นั่นคือ Executioner แต่ถ้าเกิดไอเนี่ยมันวิ่งไปกลางดง อาจจะโดนลุมยิงหรือลุมฟาดตายได้นะครับ เพราะงั้นก็ต้องระวังด้วย เป็นความแตกต่างนะ อันนึงยิงอย่างเดียวอยู่ห่างๆได้ Executioner อีกอันนึงคือต้องวิ่งไปกลางดงศัตรูเพื่อส่งคน คือ Repulsor นะครับ ถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นรถขนส่ง แต่มันยิงแรงนะ คือมันมี Heavy Onslaught Gatling Cannon ครับ ซึ่งก็คือไอ้ปืนเดียวกับ Executioner แหละ ยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสอง นัด มี Devastating Wound แล้วก็ Strength หก เอ พี ศูนย์ damage หนึ่ง Hunter Slayer Missile ครับผม สี่สิบแปด นิ้ว Indirect Fire One Shot ใช้ได้ครั้งเดียวนะ อันนี้ หนึ่ง นัด Strength สิบสี่ เอ พี ลบสาม damage ดี หก อันนี้ดี คือมันคือเหมือนกระสุนไม้ตายแบบไม่ไหวแล้วเว้ยขอยิงมันสักทีวะ ถ้าเกิดหนึ่งนัดเข้าหัวเต็มๆนะครับ damage ดี หก เนี่ย ก็อาจจะช่วยทำ damage ได้เยอะนะ เพราะว่ามันอย่าลืมว่ามัน Strength สิบสี่ คือ wound โดยส่วนใหญ่คือสามบวก สบายๆ แล้วก็ เอ พี ลบสาม เป็นไม้ตายครับ ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมนะ one shot ปืนหลักของเราครับจะเป็นตัวของ Last Talon ครับ สามหก นิ้ว สอง นัด ทุยสามบวก Strength สิบ เอ พี ลบสาม แล้วก็ ดี หกบวกหนึ่งครับผม damage อันนี้คือปืนหลักที่เราใช้ยิงนะฮะ อีกอันจะเป็นเรื่องของ Twin Las Cannon เดี๋ยวค่อยพูด ขอกลับไปหน้าเดิมก่อน Last Talon เนี่ยมัน strength น้อยไปหน่อยคือสิบ แต่ถามว่ายิงพวกรถถังทั่วไปได้ไหมได้ คือถ้าไม่เจอพวกแบบคันเดียวกันอ่ะ toughness สิบสองครับมันยิงเข้า เอ พี ลบสามโอเค แล้วก็ damage ดี หกบวกหนึ่งด้วย ส่วน Repulsor Defensive Array เนี่ยก็ สิบแปด นัด แล้วก็ระยะ ยี่สิบสี่ นิ้ว To hit สามบวก Strength สี่ เอ พี ไม่มี damage หนึ่งก็ไปยิงทหารราบทั่วไปครับ ไอ้ปืนรองครับ แนะนำให้เป็น Twin Heavy Bolter กับ Heavy Onslaught Gatling Cannon นะครับ อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ยิงทหารราบ ที่แบบมาเกาะแกะเราเนี่ยเฮ้ยรถถังมาไปไปขวางมันหน่อยก็ยิงทิ้งไปฮะ แล้วก็มันจะเหมาะกับต่อเมื่อคุณมีพวกหน่วยยิงรถถังอยู่แล้ว รถถังให้คนอื่นยิง ไอ้ปืนสองอันเนี้ยเอายิงทหารราบเป็นหลักครับผม ถัดไปครับ ปืนที่เราจะพูดถึงกันคือ Twin Las Cannon ครับผม สี่สิบแปด นิ้ว หนึ่ง นัดจำปืนของ Executioner ได้ไหมอันนั้นคือ เจ็ดสิบสอง นิ้ว สอง นัดนะฮะ damage ดีครับ To hit สามบวก Strength น้อยกว่า Strength สิบสอง เอ พี ลบสาม damage ที่หกบวกหนึ่งแต่มี Twin Link ก็ช่วยเสริม damage ให้กับหน่วยต่อต้านรถถังได้ครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ แต่ใช้แบบยิงแบบปั้งเดียวหายไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มันยังเป็นรถขนส่งอยู่นะครับ ไม่ใช่รถยิงต่อต้านรถถังโดยตรงนะฮะ เพราะว่าเรายิงคนเดียวปิด job ไม่ได้ damage มันไม่พอ ต่อให้ยิงเข้าแบบคอยดีหกแล้วออกหกก็ตามอ่ะ มันก็ได้แค่เจ็ด damage ครับ ปิด job คนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนช่วยยิงไปยิงช่วยเพื่อนนะครับ ใช้คำนี้ดีกว่า ส่วน Twin Heavy Bolter เนี่ยก็คือ สามสิบหก นิ้วครับ สามนัด sustain hit หนึ่ง To hit สามบวก Strength ห้า เอ พี ลบหนึ่ง damage สองยิงทหารราบครับกระบอกนี้ Melee weapon ครับ เนื่องจากเราเป็นรถถัง ลืมๆมันไปฮะ เราไม่ได้เอาตัวไปกระแทกเขาเท่าไหร่หรอก ถ้าโดนเขาวิ่งมากระแทกนะ เราจะแตกซะเองครับผม Ability ครับ อันนี้สำคัญ Emergency Combat Embarkation ครับผม หลักการใช้เป็นอย่างนี้ คุณใช้ Repulsor อยู่ คุณวิ่งมาวูดปล่อยทหาร เช่น Eradicator ลงมา ยิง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 ศัตรูตายแล้ว ฝั่งข้ามบอกว่า มึงยิงกูเหรอเอาทหารราบมาวิ่งมาชาร์จเราเลยเนี่ย พอโดนประกาศชาร์จครับ คุณสามารถเอาไอ้ทหารราบที่อยู่ในระยะสามนิ้วเนี่ย ของตัว Repulsor เนี่ย โดดขึ้นรถได้ เฮ้ย ตัวบุกว่าโดดหนีขึ้นรถ นั่นแหละครับ คือ Emergency Combat Embarkation แต่มีเงื่อนไขอยู่นะว่า หนึ่ง คุณต้องโดนชาร์จ ถ้าโดนศัตรูยิงมาเนี่ย วิ่งขึ้นรถไม่ได้ กับ สอง ต้องอยู่ในระยะ สาม นิ้วครับ แปลว่า Repulsor เนี่ย ต้องใช้กับหน่วยที่มันลงไปยิงแล้วเก่งนั่นเองครับผม อ่ะ transport ได้ สิบสี่ ตัวก็เต็มเลย บางคนใช้เป็นตัวของ Hellbuster สิบ ตัว กัปตัน lead แล้วก็มีไอ้อะไรนะ Lieutenant ครับ ร้อยโทประกบคู่ยิง ปล่อยลงมายิงเงี้ยก็ได้เช่นกันครับผม เล่นกองใหญ่พร้อมกัปตันแล้วก็ร้อยโทก็ยังได้ เมื่อก่อนครับ ตอนที่มันยังไม่ nerf ไอตัว Enchantment Fire Discipline Fire Discipline น่ะของ g a r i l Task Force นะครับ เขาจะเล่นเป็น หก Eradicator บวกกับ เอ่อ Biologist Lead แล้วก็ลงมายิงตัวใหญ่อีกฝ่ายให้หายไปเลยครับผม นี่คือเมื่อก่อนใช้กันนะ ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้ว น่าจะโดน nerf ไปแล้วครับ เพราะว่า Fire Discipline มันโดน nerf ไปเยอะทีเดียวครับผม War Gear Option ครับ ก็เลือกว่าจะเล่น Twin Heavy Bolter หรือ Twin Lascannon ครับผม ถ้าเกิดเล่น Twin Heavy Bolter กับ Heavy Onslaught Gatling Cannon เนี่ย มันคือเอาไว้ยิงทหารราบครับแบบ ตัวรถถังอ่ะ ยิงทหารราบอย่างเดียว ส่วนรถส่วนตัวที่จะไปยิงแบบ monster vehicle ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ให้ไอตัวที่เราขนไปเป็นคนจัดการครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ทหารราบแบบไม่ใช่ปัญหาของเราเรามีหน่วยยิงทหารราบอยู่แล้ว คุณก็ใส่เป็น Twin Lascannon กับ Lastalron ไปยิงช่วยเสริม damage ให้กับพวกพวกรถต้ารถถัง เช่นคุณมี เอ่อ Balistrus Dreadnought ยิงรถถัง แล้วกลัว damage ไม่พอก็ใช้เป็น Repulsor เนี่ยช่วยยิงเสริมก็ได้ครับผม damage มันก็ช่วยได้ประมาณ หกเจ็ด damage นะครับอาจจะช่วยให้แบบตัวที่แบบยิงไม่ตายตายเลยก็ได้นะ แล้วเรามี missile เป็นอาวุธลับ แบบยิงยิงปุ๊บหุยประกาศไปแล้วเอาไงดีวะเอาชัวร์ยิง missile เพิ่มแล้วกัน อย่างเงี้ยได้เหมือนกันครับผม ก็ได้ทั้งสองแบบ อยู่ที่ว่า meta ด้วยแหละ ว่าตอนนั้นร้านที่คุณเล่นเนี่ยเขาแบบ Knight เป็นฝูงไงฮะ ก็ติด Twin Lascannon กับ Lastalron ไป ถ้าเกิดเขาเล่นแบบทหารราบเยอะๆแบบเจอแบบไอ Emperor Children เจอแบบ Space Marine เนี่ยทหารราบเยอะๆคุณก็ติดเป็น Twin Heavy Bolter กับ Heavy Onslaught Gatling Cannon ก็ได้ครับผมใช้ได้ทั้งคู่เลย แล้วก็ตัวนี้ครับ แต้มถูกกว่าเวอร์ชัน Executioner นะครับ ร้อยแปดสิบ แต้มเท่านั้นครับผม มันก็ดีแหละ แต้มไม่แพง โอเค จบแล้วครับ เรื่องของตัวของ Repulsor ใครถูกใจก็ไลค์ Subscribe ไว้ สงสัยอะไรถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อกดลิงก์ได้ที่ description นะผม ผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ